สวัสดีจ้า กินอาหารเช้าพี่น้อง นี่อาบน้ำสระผมแต่เช้านะคะ กินอาหารเช้าพี่น้อง ตอนนี้8 โมง 10 นาทีจ้ะ กินอาหารเช้า ตอนนี้ที่ทำงานลูกสาวมีคนติดโควิดสามคน ทีนี้ลูกสาว2 วันติดก็ไปตรวจโควิด ปรากฏว่าไม่มีแต่โดนกักตัว กักตัวอยู่กับบ้านหลายวันจ้ะ ที่จริงแล้ววันนี้เขาต้องไปทำงานนะ แต่ที่ทำงานโทรมาบอกให้เขากักตัวไว้หลายวัน กักตัวไว้หลายวัน กักตัวไว้หลายวันก่อนแล้วถึงจะไปทำงานจ้ะ ลูกสาวโดนกักตัวตอนนี้ เพราะว่าที่ทำงานลูกสาวคนติดอยู่สามคน ทำงานด้วยกันน่ะ แต่ลูกสาวยังไม่ติด ทีนี้ก็ให้เขากักตัวจ้ะ ลูกสาวเพิ่งไปตรวจ ตรวจเมื่อวานนี้ ตรวจเมื่อวานเนี่ย ที่ทำงานก็ให้กักตัวก่อนหลายวันแล้วถึงจะไปทำงาน กลัวจะติด ถ้าติดมาก็เป็นเรื่องเลยเนี่ย เนี่ยถึงอย่างเงี้ยถึงจะไปฉีดยา คือมันติดมันจะได้อาการไม่รุนแรงจ้ะพี่น้องเขาว่านะ ขนาดฉีดมาสองเข็มแล้วยังติดเลย ฉีดมาสามเข็มแล้วยังติด โรคนี้มันเอาไม่อยู่เนี่ย มันติดได้ ไปฉีดยาไอ้นี่แล้วก็ยังติด ฉีดภูมิต้านทานนะมันไม่ใช่ยารักษา มันไม่ใช่ยาป้องกัน มันไม่ใช่เหมือนบาดทะยักอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ยาเหมือนยาบาดพยักยา อะไรอะที่เขาฉีดตรงหัวไหล่อะปลูกฝีอะไรพวกยาไอ้พวก ไอ้รักษาอะไรป้องกันโปลิโออะไรพวกเนี้ย มันไม่เหมือนพวกนี้ไง อันนี้มันเป็นยา ที่เขาฉีดกันมันเป็นยาภูมิต้านทานเฉยๆ มันไม่ใช่ยาป้องกันรักษาอะไรได้ มันจะติดก็ติดแล้วพี่น้อง ลูกสาวทำงานต้องเจอคนเยอะ ทำงานโรงแรม สามีก็ทำงานสนามบิน ต้องเจอคนเยอะ มันมีโอกาสติด อย่างเราก็มีโอกาสติดเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไปตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจอคนเยอะเหมือนกันนะ บางทีไปตลาดเนี่ยคนก็ ไปตลาดซื้อของกันเยอะใช่ไหมล่ะ ก็มีโอกาสติดเหมือนกันนะ ไปฉีดมันไม่ใช่ว่าป้องกันอะไรหรอกมัน สร้างภูมิต้านทานให้เราเฉยๆ คือไม่ติดง่าย คือไม่ป่วยง่าย แต่จะว่าแต่ติดก็ติดง่ายเหมือนกันนะ ถ้ามันจะติดขึ้นมานะ ถ้ามันจะติดขึ้นมาก็เอาไม่อยู่ <laughs> ติดขึ้นมาก็รักษาไปแล้วพี่น้อง <coughs> รักษายังไงแล้วก็ติดแล้วก็รักษามันเป็น ยาไข้หวัดฉีดยาไข้หวัดพวกอะไรเนี่ย ก็รักษาอย่างนี้แหละ มันยังไม่มียาป้องกันโควิดโดยตรง <sighs> นี่เดี๋ยวจะไป ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปทำงานนิดๆหน่อยๆวันนี้ไม่ได้ซักผ้าแต่วันนี้ผ้าน้อย เมื่อวานซักไปแล้ว เมื่อวานทำไปแล้วเมื่อวานนี้ซักไปแล้ววันนี้ก็ผ้าน้อยก็ไม่ต้องไปซักผ้า ไปทำไงในครัวใน ล้างหม้อล้างอะไรก่อนต้มซุปยาจีน กินหมดแล้วเดี๋ยวจะไปล้างหม้อ ไม่รู้จะต้มอีกก็เปล่านะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าจะใส่อะไร ว่าจะต้มซุปอะไร ก็ต้องมาบำรุงกันหน่อยแล้วพี่น้องกินอะไรป้องกันได้ก็ป้องกัน ใช่ไหมล่ะ ไปแล้วจ้าแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า